สวัสดีครับ มาดริปกาแฟกัน คุณแหลมมีอีกตัวดริปแบบ เวียดนามนะครับ ก็เครื่องดริป ไอ้เครื่องบดกะโหลกกะลาคุณแหลมหน่อย มันมี story ครับ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวดริปเนี่ยมันสนุกดีสำหรับคนชอบสายดริปนะครับ ไอ้ ไอ้เครื่องบดนี้ก็ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ๋อหอมเลย ก็ใส่ไป เนี่ยไม่ต้องไปกดมันเหมือนตัวไอ้ tamper แบบเครื่องชงเอสเปรสเซ่อที่มันเป็น แรง pressure นะครับ โอเค นี่อย่าลืมนะ อ่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นเป็นกาแบบ คอห่านเนี่ยแพงเหมือนกันนะครับ สวยๆ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ โอ้ กลิ่นมันมาเลยนะครับเนี่ยหอม แล้วเริ่มติ๋ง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 แล้วนะครับ แรกๆมันก็จะไหลเยอะนิดนึง อ่า เดี๋ยว คุณแหลมไปหาเตาก่อน คุณครูมีเตาไฟฟ้า อันนี้ อันนี้ อันนี้ซื้อมานานมากจากอิตาลีนะครับ เบียร์เบียเรตินะครับ ของแท้เลย นะครับ แล้วตอนนี้คุณแหลมก็ไปใหญ่แล้ว เราก็ทำเราปลูกไร่กาแฟของเรา ตอนนี้เรามีกาแฟแล้วนะครับ อันนี้เป็นคั่วกลาง นะครับ คั่วกลางออกเข้มๆนะครับ อ่า อันนี้ ถุงเนี่ยมันห้าร้อยกรัม นะครับ ครึ่งกิโล อันนี้คุณแหลมขาย สามร้อย บาทเองนะครับ ยังไม่บด แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ในคุณแหลมบดให้นะครับ อันนี้เป็นคั่วเข้ม คั่วเข้ม คั่วเข้มก็จะไม่ติดรสเปรี้ยว อันนี้ก็จะติดรสเปรี้ยวนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบ นี่พันธุ์อาราบิก้าเลยนะครับ อาราบิก้าร้อยแท้ๆ แล้วก็ใส่ขวดโดยเครื่อง ไม่เออโดยโดยเครื่อง แรงดันสูงของคุณแหลม เก้าจุดสอง บาร์ นี่นะครับ มิ้นท์นะครับ เอสเปรสโซ่มิ้นท์ อันนี้ก็เอสเปรสโซ่เข้มข้นนะครับ แล้วนี่ ตัวนี้เป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับ ก็เป็นสามตัวนี้ที่ที่ขายดีมากๆนะครับ อืม ก็หยดหยดไป สมมติว่าเราจะกินอะไรยังไง อุ้ยร้อน เอาเรื่องอยู่นะครับ อันนี้คุณแหลมเห็นมีขายอยู่ในช็อปอูร้อน นะครับ ใน Shopee ใน Lazada ตัวนี้มีขายเลย นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ไปหาไปหาซื้อได้ ไปหาซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยก็ดริปเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากยาก ตอนนี้ทุกอย่างมันซื้อในออนไลน์ได้หมด ไอ้ตัวนี้ก็มีตั้งแต่ถูกจนมีดีไซน์สวยจนแพงๆนะครับ เนี่ยเราสนุกแล้วเราเล่นกับกาแฟได้เยอะเลยนะครับ หยดติ๋ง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 โอ้ เนี่ยกำลังดีแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ลองชิม ร้อนนะครับเนี่ย ยังร้อนอยู่เลย โอ้ย ร้อนมาก โอ้ยใช้ได้เลยนะครับ สีเสือออกมาดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ ลองชิมดู อืม กาแฟดริปเนี่ย มันจะนุ่มนวล กินแล้วมันจะรสมันจะกลมกล่อม มันก็แบบดื่มได้เรื่อยๆ สบายๆเลยนะครับ ไม่ไม่เหมือนตัวนี้สตรองมากครับ อันนี้เข้มข้นมาก เพราะมันรีดนะครับ รีดออกมาแบบสุดๆเลยนะครับ หนึ่งช็อตเนี่ยนะครับ ก็จะได้ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ นี่หนึ่งขวดเนี่ยสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ คุณแหลมมามาใช้ moka pot นี่เรียก moka pot เดี๋ยวลองลองใช้ moka pot ดูนะครับเครื่องสนุกดีครับ ยังไงฝาก ติดตามนะครับ แล้วก็รบกวนสั่งซื้อ ด้วยนะครับนะครับ ประหยัดนะครับเนี่ยประหยัดมากๆเลยคุณแหลมขอแนะนำเลย ไม่ต้องพูดถึงกำไรขาดทุนนะครับ มันก็มันไปด้วยตัวมันเองนะ คนรักกาแฟคนเข้าใจก็จะเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ